จันทิมา Travel Channel นะคะ ตอนนี้จันทิมาก็อยู่ที่ ถนนสุรนารายณ์นะคะ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะคะ พอดีวันนี้จันทิมาได้มีโอกาสมาแวะที่ นครราชสีมานะคะ ก็เลยมีโอกาสได้มา <coughs> เดินเที่ยวตลาดนัดตอนเย็นนะคะ ตรงนี้คือตลาด RN YARD นะคะ เป็นศูนย์รวมอาหารของชาวโคราชนะคะ ก็เดี๋ยวจันทิมาจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูเลยนะคะว่า ในตลาด RN YARD จะมีอาหารแบบไหนและอาหารประเภทไหนบ้างนะคะ เข้าไปดูกันเลยนะคะ เพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดนะคะ เราก็ต้องให้ความร่วมมือนะคะ ก็ตลาด RN YARD นี่ก็ จะเป็น ร้านอาหารซะส่วนมากของของกินซะส่วนมากนะคะ อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นหนึ่งคูหาที่ ที่เป็นร้านขายเกี่ยวกับ เสื้อผ้านะคะ แล้วก็ อุปกรณ์เสริมความงามทั้งหลาย ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะได้มาพาเพื่อนๆ เข้าไปเดินดูก่อนนะคะว่าในตลาด RN YARD มีอะไรให้พวกเราได้ ได้ชมและได้ดูและได้เลือกหาทานกันในนี้นะคะ เดินมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านแรกนะคะ คือ ร้านจักรพรชูชินะคะ โอ้ยนี่ไง น่าทานนะคะ ก็ เดี๋ยวจันทิมาก็จะพาเพื่อนๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อได้ดูว่าใน RN YARD มีร้านอาหาร แบบไหนกันบ้าง แล้วหลังจากที่เพื่อนๆได้มาเพื่อนๆก็ได้ทราบนะคะว่า ใน RN YARD จะมีอาหารประเภทไหนให้เพื่อนๆได้เลือกทานกันบ้างนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีทุกสิ่งให้เลือกสรรมีทั้งขนมหวาน น้ำดื่ม น้ำส้มคั้นร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ หรือว่า เป็นอันนี้เป็นกระทะย่างนะคะ หมึกย่าง อาหารพื้นบ้านนะคะ ก็จะมีน้ำพริก ปลาทู ปลาเค็มทอด หลากหลายสารพัดน้ำพริกนะคะ ตรงนี้มีสารพัดน้ำพริกนะคะ ก็จะเป็นร้านน้ำพริก ตาอ้วนนะคะ ก็อันนี้ภาพรวมๆนะคะของในร้าน เอ เอ็น Yard นะคะ หม่าล่านะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆน้ำลายหยดกันแล้วใช่ไหมคะและตรงนี้ก็จะเป็นอ่า ร้านป้ากุ้งข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสได้มาแถวนี้ก็เลือกชมเลือกหาเลือกทานกันได้ตามใจชอบนะคะ มีร้านอาหารอีกหลากหลายนะคะที่ นานาน้ำปั่นนะคะ ร้านบะหมี่เกี๊ยวนะคะโอ้โหนี่ เจี๊ยบไก่เขย่านะคะ เจี๊ยบไก่เขย่า แล้วก็จะเป็นร้านยำแซ่บนะคะ
ฝากร้านด้วยนะครับ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ครับผ
ค่ะ ขอบคุณค่ะอันนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ร้านส้มตำกับยำตกครกกับผมล็อก บี ศูนย์สี่ที่ตลาด RN YARD ส้มตำยำมะม่วงปูม้ากุ้งสดหอยนางรมมาด้านนี้เลยครับผ
อ๋อ โอเค นี่ <laughs> โอเคอย่าลืมมานะคะที่ตลาด
ม ครับ
เอ เอ็น Yard ค่ะ
อย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ ช่องอะไรครับคุณพี่ฝากได้
<laughs> จันทิมาทาวเวอร์ Channel ค่ะ
เออ
<laughs> ขอบคุณค่ะพ่อค้าเก่งมากนะคะขอบคุณมากนะคะ นี่นะคะก็ พอประมาณนี้นะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆได้มาที่ร้าน เอ เอ็น Yard นะคะก็เชิญจะมีอาหารหลากหลายนะคะจะเป็นร้านสงขลาอาหารใต้นะคะ แล้วก็เป็นแกงสำเร็จรูปนะคะก็สามารถมาหาได้ที่ละที่ตลาด เอ เอ็น Yard โอ้โหอันนี้เป็นขนมหวานนะคะ สีสันจัดจ้านสวยมากชื่อร้าน ตะโก้ตะโก้นายออดเหรอคะ เป็นร้านตะโก้ขอบคุณค่ะเชิญค่ะร้านตะโก้นายออดนะคะ นี่นะคะ ร้านลูกชุบค่ะ นี่นะคะ ร้านลูกชุบสารพัดลูกชุบเลยค่ะ เดินมาในตลาด RN YARD ก็จะได้เห็นนะคะ ร้านอาหารประเภทนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จันทิมา Travel Channel ค่ะ เดี๋ยวจันทิมาจะพาไปดูอีกนะคะ เพราะว่าใน RN YARD นี่จะกว้างมากแล้วร้านอาหารน่าจะหลายร้อยร้านนะคะ